สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 24 มกราคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ เจ้าชายดาบนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหันบางคนนะคะ จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ แต่เป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะดี หรือเรียกว่าข่าวที่ทำให้เราต้องเครียดนะคะ เราอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนก็เขาเรียกว่าบุตรหลานบริวารอาจจะอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ5ถ้วยนะคะ ทุกข์ใจกังวลใจนะคะนะเป็นห่วงนะคะ สิ่งต่างๆเข้ามานะคะ ด้านของการงานนะคะนะน้อยอกน้อยใจเพื่อนร่วมงานนะคะ ในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์นะคะ มีโอกาสมีปากเสียงหรือว่าเขาเรียกว่าจะทำอะไรในวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ2ถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะเขาเรียกว่า ใครที่โกรธกันน้อยอกน้อยใจเพื่อน น้อยอกน้อยใจคนรักนะคะ ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดกันใหม่ยูเทิร์นกันใหม่นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักหรือบางคู่นะคะ อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ อยู่กันคนละที่ อยู่กันคนละจังหวัดหรือนะคะทำงาน สวนทางกันนะคะ เข้ากะไม่ตรงกันนะคะ เวลาไม่ค่อยจะมีให้กันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนก็คิดว่าเรียกว่าหวาดระแวงนะคะ คนรักคู่ครองได้ด้วยนะคะ แทนที่เจอหน้ากันนะคะ จะพูดดีๆนะคะ บางคนชอบพูดกระทบกระแทกเด็กดันกันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ2เหรียญด้านของการเงินนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ รายจ่ายเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะ บางคนเรียกว่าหมุนติ้วๆเลยนะคะ มีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะ จาก หนี้นอกระบบหรือกดบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะ บางคนมีรายจ่ายที่รออยู่เต็มไปหมดนะคะ เกี่ยวกับ บุตรหลานบริวารนะคะ คนในครอบครัวนะคะนะเขาเรียกว่าภาระสิ่งต่างๆเข้ามา ในช่วงนี้นะคะ ใครบางคนนะคะ จะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายนะคะ ของใครหรือว่ามีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะ สุขภาพนะคะ ของคนวันอาทิตย์ ระวังการเดินนะคะสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่นะคะ ของมีคมมีดบาดนะคะหรือนะคะ ปวดตามไหล่ตามต้นคอนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะวันนี้โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข0522นะคะ0522นะคะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะราชินีไม้เท้านะคะการงานนะคะมีความขยันนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ ลูกจ้างประจำในช่วงนี้ก็เรียกว่าการงานยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะหรือใครบางคนก็มีโอกาสได้เริ่มงานนะคะ ทำสิ่งต่างๆนะคะการเริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะเขาเรียกว่าจะหนุนดวงโดยเฉพาะคุณผู้ชายในช่วงนี้นะคะนารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นคุณแม่นะคะคุณภรรยานะคะลูกสาวก็ได้นะคะพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ The Hierophant นะคะสติปัญญาไหวพริบนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะบางคนอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมอยากไปสวดมนต์นะคะอยากไปขอพรนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยใครหลายๆคนกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะบางคนกำลังศึกษาเกี่ยวกับ ระดับปริญญาเอกปริญญาโทนะคะน่าจะได้รับข่าวดีนะคะความสำเร็จนะคะ แจตริกนะคะ ความละเอียดความรอบคอบนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะไพ่ชุดใหญ่ขึ้น4ใบเลยนะคะดวงดีดวงแข็งนะคะนะเขาเรียกว่า ใครที่มีคดีความนะคะคดีความก็จะสิ้นสุดเขาเรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะศาลก็จะยกฟ้องแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ นะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะบางสิ่งบางอย่าง ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ใครที่คบหาดูใจกันบางคนถึงขั้นจูงมือกันไปจดทะเบียนหรือมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามานะคะบางคนเจอกันในสายงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24มีเลข0351นะคะ0351นะคะ เข้าไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ เจ้าชายดาบ ราชินีพระจันทร์นะคะ เดอะสตาร์ คิงดาบ คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหัน บางคนจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวาร แต่เป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปเคลียร์ เราต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ บางคนก็เขาเรียกว่าอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านของการเงิน หรือบุตรหลานบริวารในช่วงนี้นะคะ อาจจะเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จะทำอะไรในวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ การเดินทางที่ เร่งรีบ การเดินทางที่ไม่ได้วางแผนบางคนนะคะ จะได้รับคำสั่งจาก ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า หรือว่าเรียกว่าจะได้รับคำสั่งจาก หัวหน้างาน หรือว่าผู้บังคับบัญชานะคะ คิงดาบนะคะ เจ้าชายดาบ การคำสั่งที่ กระทันหันนะคะ การเดินทางที่เร่งรีบ รีบไปรีบกลับนะคะ ได้ด้วยนะคะ นะบางคนก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ มีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนบางคนนะคะ เหนื่อยๆกับงานนะคะ สิ่งต่างๆ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ สถานที่สวยงามนะคะ พักผ่อนนะคะ ตามหมู่เกาะนะคะ ได้ด้วย ในเรื่องของการงานนะคะ เจมตลาดได้ดีนะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะประเภทโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผม ช่างเกจิ ช่างไอเดีย ช่างออกแบบ ช่างดีไซน์นะคะ นะด้านของการเงินนะคะ คุณผู้หญิงรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ มักจะหมดไปกับความสวยความงามนะคะ เสริมเติมแต่งนะคะศัลยกรรมนะคะ หรือบางคนก็ช้อปปิ้งนะคะ เดินตามห้างช้อปปิ้งอยู่แต่ร้านเสริมสวยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่ มีคู่ครองนะคะนั้นในช่วงนี้นะคะ ต้องระวังอารมณ์ความรู้สึกนะคะ นะมีโอกาสก็เรียกว่าความใจร้อนนะคะ อารมณ์ในช่วงนี้ของคนวันอังคารนะคะ ผันผวนแปรปรวนนะคะ ต้องระวังอารมณ์ตัวเองนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสด คนโสดในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้โสดจริงๆนะคะ หรือว่าแอบเป็นเบอร์2ของใครอยู่หรือเปล่านะคะนะเขาเรียกว่าความรักที่ไม่เปิดเผย ความรักที่ปกปิดซ่อนเร้นได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่24นะคะ มีเลข 0270 นะคะ 0270 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไร คนวันพุธสองไม้เท้า คนวันพุธในช่วงนี้นะคะมองการไกล บางคนก็เรียกว่ามองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้านะคะน่าจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องมี เขาเรียกว่าต้องมีคู่หูนะคะต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรคนเดียวได้นะคะถ้าในส่วนของการงานนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลหรือว่าสินค้านำเข้านะคะส่งออกนะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะนะช่างจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อในช่วงนี้นะคะความสำเร็จเจ็ดไม้เท้าความเพียรพยายามความขยันความกระตือรือร้นนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะมีโอกาสได้งานนะคะใครที่สมัครเรียนสมัครสอบนะคะเกี่ยวกับด้านของการเรียนการศึกษาหรือว่าการงานนะคะก็จะได้ดีนะคะหรือใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนได้ด้วยนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ สี่ถ้วยนะคะสี่ถ้วยเราก็ต้องเผื่อใจบ้างนะคะอย่าไปเร่งกับเวลาอย่าไปฟิกกับเวลา สิ่งต่างๆที่เราวางแผนไว้นะคะเราก็ต้องเขาเรียกว่าต้องเผื่อเวลาบ้างเขาเรียกว่าไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะแต่ยังไงความสำเร็จก็รออยู่นะคะ The Death นะคะ The Death สี่ถ้วยนะคะนะเซ็งเบื่อนะคะ สิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะ ดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะใครที่ทำอยู่แล้วแต่ก็มีได้ที่ใหม่ได้งานใหม่หรือมีโอกาสยกย้ายที่อยู่ยกย้ายที่อาศัยได้ด้วยมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหมอนัดอยู่หรือเปล่าหรือบางคนก็ไปเยี่ยมคนอื่นนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะหรือไปทำบุญลงศพก็ได้นะคะนะหาเวลาไปทำบุญนะคะในช่วงนี้จะเสริมดวงนะคะให้กับตัวเรานะคะ นะใครหลายๆคนนะคะนะเครียดนะคะนะเครียดกับเกี่ยวกับด้านของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ The Death สี่ถ้วยนะคะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจไปเสียหมดนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักในช่วงนี้ของคนที่มีคู่นะคะระวังความรู้สึกนะคะนะใครหลายๆคนนะคะเซ็งเบื่อนะคะเกี่ยวกับคนรักนะคะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ นะก็ต้องเขาเรียกว่าต้อง อย่าไป เครียดกับความรู้สึกนะคะหาเวลาไปจูงมือกันนะคะไปทำบุญนะคะใครที่ยังไม่ได้มีปัญหานะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะนะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อช่างเลือกจุกจิกจุกจิกขี้บ่นก็เรียกว่าอยากอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งนะคะนะไม่ค่อยอยาก จะโฟกัสเรื่องการงานซะมากนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข2743นะคะ2743นะคะ คนวันพฤหัสนะคะ โอ้คนวันพฤหัส The Death นะคะนะใครหลายๆคนนะคะเขาเรียกว่าเครียดนะคะนะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะต้อง ด้านของการงานในวันนี้นะคะนะต้องระวังนะคะเกี่ยวกับการทะเลาะเกี่ยวกับการขัดแย้งนะคะ5ไม้เท้า The Death นะคะนะสิ่งต่างๆปัญหาเกี่ยวกับด้านของการงานอาจจะมีเข้ามาให้เราต้องแก้ไขรับผิดชอบมากมายนะคะงานที่ทำอยู่ก็เรียกว่ามีคู่แข่งเยอะนะคะนะคู่แข่งที่ทำประเภทเดียวกันกับเราก็เรียกว่า ต้องแข่งขันกันนะคะ5ดาบขอโทษ5ไม้เท้านะคะถ้ามันขึ้นมานะคะใครที่ทำประเภทรวมทีมรวมกลุ่มต้องระวังเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งกับคนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งกับลูกค้านะคะเราก็ต้องระวังนะคะนะก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหาอาจจะมีปากเสียงนะคะความคิดเห็นที่ไม่ ลงรอยกันนะคะ Devil นะคะ Devil 5ดาบนะคะ The Death นะคะถ้ามีอารมณ์ขึ้นมานะคะอารมณ์มันจะแรงแล้วก็เขาเรียกว่าความที่ว่า ความใจร้อนนะคะจะเกิดขึ้นนะคะนะในช่วงนี้นะคะ Devil เขาเรียกว่ากิเลสนะคะใครว่างงานก็อยากได้งานนะคะนะอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวในช่วงนี้นะคะด้านของการเงินรายจ่ายเยอะมากนะคะนะบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้อยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะรายจ่ายนะคะที่รออยู่บางคนนู่นพังนี่พังนู่นเสียนี่เสียได้ด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบหรือระวังจะมีคนเข้ามาหลอกลวงได้ด้วยนะคะนะการโดนเอารัดเอาเปรียบบางคนนะคะอาจจะเขาเรียกว่าการ มีหนี้นะคะอาจจะเขาเรียกว่าดอกหรือว่าจะต้องใช้เขาเรียกว่าดอกอาจจะสูงเกินไปได้ด้วยนะคะนะโดยเฉพาะคนที่ต้องหยิบต้องยืมนะคะจากคนอื่นนะคะส่วนทางด้านของ มีโอกาสนะคะคนวันพฤหัสอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะเครียดๆก็อยากกินอยากดื่มอยากริ้งนะคะได้ด้วยระวังจะมีอาการแห้งอาการมึนเมานะคะอารมณ์มันจะเปลี่ยนไปนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจในสถานที่อโคจรนะคะหรืออาจจะเข้ามาเขาเรียกว่า ความรักที่ เจอแล้วผ่านมาแล้วผ่านไปนะคะก็เรียกว่าอาจจะโดน หลอกลวงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Wheel of Fortune นะคะแต่คุณก็จะมีโชคมีลาภอยู่นะเขาเรียกว่าดวงนะคะใครที่ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะ Wheel of Fortune The Death นะคะนะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะการซื้อการขายที่จะต้องจบลงนะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีแต่นะคะเราอาจจะต้องเผื่อเวลาบ้างนะคะ The Death 5 ไม้เท้านะคะเวลานะคะอย่าไปเร่งกับเวลานะคะก็เรียกว่าเวลาอาจจะไม่ได้ อย่าไปฟิกนะคะยังมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะเขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะ Wheel of Fortune ดวงความโชคดีนะคะจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์มีโชคมีลาภนะคะ Wheel of Fortune Devil นะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ บางคนนะคะก็เรียกว่า จะได้จากคนที่ อายุของคนเสียชีวิตนะคะหรือนะคะเลข ที่บ้านนะคะหรือว่าเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคนะคะ ส่วนทางด้านของ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3550นะคะ3550นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ โหคนวันศุกร์นะคะอัศวินเหรียญคนวันศุกร์นะคะในช่วงนี้นะคะจะ ได้รับโชคเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะบางคนนะคะมีดวงลงทุนนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียนะคะบางคนอยากได้รถใหม่อยากซื้อรถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะหรือบางคนเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะในช่วงนี้นะคะนะก็ จะมีโชคมีลาภในขณะเดินทางเสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะ Sixth Sense ลางสังหรณ์นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ5ดาบนะคะ ในส่วนของการงานนะคะในวันนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดนะคะอาจจะก็เรียกว่าอาจจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะอาจจะโดนก็เรียกว่าอาจจะทำให้กิจการงานของเราล่าช้าได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะคนวันศุกร์นะคะจะทำอะไรในวันนี้นะคะต้อง เขาเรียกว่าอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะคนวันศุกร์ค่อนข้างจะดื้อนะคะเอาแต่ใจตัวเองความคิดของตัวเองต้องเป็นที่หนึ่งนะคะไม่ค่อยจะฟังคนอื่นใครที่ทำประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะก็ต้องฟังคนอื่นบ้างนะคะนะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ คิงไม้เท้านะคะการงานนะคะนะมีความขยันมีความกระตือรือร้นมีความมั่นคงนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ เลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข0050นะคะ0050นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ เป็นอย่างไร คนวันเสาร์นะคะ7ถ้วยนะคะ ความฝัน ความหวัง ความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะเขาเรียกว่ามีเข้ามามากมายนะคะนะจินตนาการไปเรื่อยนะคะนะใครหลายๆคนนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากนะคะ ความรักความผูกพันนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ บางคนก็เรียกว่ากินทานอาหารร่วมกันนะคะ กับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะนะในช่วงนี้นะคะ ถ้าในส่วนของการงานนะคะ ประเภท บริการนะคะนะด้านร้านอาหารนะคะ ค่อนข้างจะเด่นนะคะ3ดาบระวังคำพูดนะคะ ระวังความรู้สึกคำพูดของเรานะคะ ในช่วงนี้ต้องเขาเรียกว่าก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะคะ ต้องคิดก่อนที่จะพูดนะคะนะคำพูดอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วย สุขภาพนะคะ ใครที่กินทานอาหารเยอะๆนะคะ ต้องระวังพวกแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะ นะรวมทั้งระบบทางเดินหายใจติดขัดเจ็บคอมีเสมหะนะคะกับเพราะอาหารกรดไหลย้อนต้องระวังนะคะ8เหรียญนะคะ ด้านของการงาน ด้านของการเงิน ยิ่งขยันยิ่งได้เงิน ยิ่งขยันยิ่ง สร้างเม็ดเงินนะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนะคะ ประเภทช่างนะคะ ช่างอู่ช่างซ่อมนะคะงานที่เขาเรียกว่าที่ต้องใช้ความสามารถนะคะ ลูกค้า เชื่อมั่นในฝีมือของเรานะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองก็ ยังเป็นความรักที่ โอเคอยู่นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ เป็นคนที่อกหักรักคุดมาก่อน ก็เรียกว่าบางคนเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเลยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข7038นะคะ7038นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย ของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ